มา
และอันนี้เราสร้างภาพหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวคุณต้องให้คุณรายงานครับเรื่องเป็นไงนะฮะ
คือวันนี้ต้องบอกก่อนนะคะในกลุ่ม Insight ของเรานะคะพิธีกรทุกคนก็ส่งคลิปเสียงนี้มาแล้วทุกคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ฉันก็อารมณ์เสียอย่างมากโหลดไม่ได้สักที
ครับ เออ
ตอนแรกตอนเช้าที่ส่งมามี 3,000 กว่าวิวพอกว่าจะดูได้ตอนเย็น
ครับ
30,000 กว่าวิวแล้วคุณ
เออ
สุดท้ายพอดูจบ ฉันว่างพอฟังจบค่ะมันไม่มีภาพฉันว่างมากเลยใช่ไหมเนี่ยฉันนั่งฟังเรื่องราวเขาจนจบเนี่ย
เออเออ ตกลงใช่ไม่ใช่คลิปเสียงโดมกรลำกับกระจัง
ชัวร์ มีคน confirm คือตัวเขาเองตอนนี้ก็ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าเป็นเสียงของเขาจริงๆกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อ2
เออ ครับ อ่า
ปีก่อนนู่นเลยกับ IG ที่มีชื่อว่า Harlem Dome ค่ะ
ครับ
จะถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะทำไมต้องให้เฟย์ไปเปิด account มาด่าพี่ด้วยอ่ะ มาทำให้มันเป็นข่าวทำอะไร
ไม่ใช่เฟย์ทำเขาไม่ได้ทำให้เฟย์ทำอะไรเลยแล้ว
ไอ้ครั้งล่าสุดเนี้ยไอ้อันฮาเลมโดมเนี่ย คือกะจุดประสงค์คือยังไงเหรอจะตั้งใจทำลายหน้าที่การงาน discredit พี่ ปั่นเรื่องขึ้นมาเขียนภาษาอังกฤษคอมเมนต์มาด้วยไอ้ตัวไอ้ อีก account หนึ่งเพื่อให้แฟนคลับชาวจีนได้เข้าใจ you คิดแผนใหญ่ถึงขนาดนั้นเลยเหรอจัง
เขาไม่ได้ทำ
แล้วจังก็พยายามทำทุกอย่างให้จังดูแบบสวยงามสุดอะ แต่ทำไมลับหลังจังมาเล่นบทเป็นโอ้โหเป็นตัวร้ายที่แบบซ่อนตัวในมุมมืดแล้วมาทำลายคนอื่นแบบนี้ล่ะครับข่าวที่แฮ็กไลน์พี่โดยให้เฟย์มาละแฮ็กไลน์พี่ก็ทีหนึ่งแล้วพี่ปล่อยไปแล้วนะ
อันนี้จังโอเคจังคุยกับเพื่อนเมื่อวานจังคุยกับเพื่อนจังเคลียร์ถามทุกคนตอนที่บอกว่าเฟย์ทำเขาโทรไปคุยโอเคก็เข้าใจแล้วเขาก็บอกโอเคให้ลบไป
และอันนี้ทำไมเฟย์ทำ ด้วยการ discredit คนคดีมันเป็นคดีอาญานะจัง มันไม่ใช่คดีแพ่งนะครับ you ถ้า you เป็นคนที่ you รู้ผิดชอบชั่วดี you ต้องรู้จักห้าม ไม่ใช่ปล่อยให้มันเลยตามเลยแล้วมาพูดแบบง่ายๆว่าแบบ
โอเคนะเอางี้นะ
ไม่ได้เป็นคน command
จัง เขาอยากทำลายชีวิตอยู่
โอเค
โอเคนะคะ
ขอบคุณที่พูดความจริงครับ
ยังเก็บตัวเงียบนะคะสำหรับอดีตคู่รักโดมกัจจังหลังมีคลิปหลุดนะคะที่สมาชิก YouTube เนี่ยชื่อว่าอุนจิอาราเล่โพสต์ลงไปก็เลยกลายเป็นข่าวดังในวันนี้ค่ะโดยหลังจากที่ True Inside ได้นำเสนอข่าวไปแล้วเมื่อช่วงเช้าตอนนี้ก็มีความคืบหน้าล่าสุดเพราะผู้จัดการอดีตหวานใจหล่อขั้นเทพเนี่ยยอมรับผ่านสายโทรศัพท์นะคะบอกว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ
อืม
ทั้งหมดนั้นเป็นเสียงของโดมกับกัจจังจริงๆค่ะแต่ถูกอัดไว้ตั้งแต่2 ปีที่แล้วจากมือของฝ่ายชายซึ่งกัจจังเองก็มารู้ตัวช่วงที่จะวางสายเบื้องต้นก็ได้ปรึกษากับน้องและคุณแม่ว่าจะไปลงบันทึกประจำวันหรือเปล่าซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็ไม่ได้ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากนะคะเพราะเตรียมใจไว้นานแล้วตอนนี้ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ถ้ามีความคืบหน้าจะรีบโทรบอกทีมข่าวทันทีค่ะ
อืม เอาล่ะนะครับซึ่งคำยืนยันนี้นะครับก็ไปตรงกับข้อความใน IG ของน้องกระจังนะฮะที่โพสต์เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันเนี้ย ว่าไม่ใช่คลิปเสียงหลุดหรอกค่ะเพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องต่างๆเนี่ยฝ่ายชายโทรมาข่มขู่หลายรอบให้เรารับผิดเรื่องนั้นครั้งสุดท้ายตอนที่คุยกับฝ่ายชายแล้วเขาบังคับให้เราพูดเราเป็นคนตัดบทด้วยความรำคาญว่าเราทำเองพอใจ นะครับเขาก็บอกว่าเราจะ ว่าเขาจะเอาท่อนคลิปที่เราพูดเนี่ยไปปล่อยนะครับสงสัย ที่มาปล่อยเพราะคงคิดว่าพวก IG Anti แฟนใหม่เนี่ยก็คือฝีมือเราทั้งหมดมั้งคะนะครับนี่คือที่น้องกระจังพูดนะครับ
ค่ะ
ในเว็บไซต์พันทิปเองก็ <laughs> พันทิปเราเก่งอยู่แล้วนะครับก็มีคนเนี่ยนำภาพหลักฐานต่างๆออกมาแชร์แล้วก็จับผิดกันจำนวนมากครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับมีความคิดเห็นว่านี่น่าจะเป็นการอัดเสียงของนักร้องหนุ่มเพราะรูปแบบการพูดคือการไล่ต้อนให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียหายและยอมรับผิดนะครับซึ่งการที่อัดคลิปนี้ดูว่าจะไม่แมนนะครับไม่ว่าจะตั้งใจหลุดออกมาหรือไม่ก็ตามนอกจากนี้นะครับยังคิดเห็นว่าแอดมินเนี่ยที่
อืม
IG บอกว่า Anti Metal เนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวกับ IG ฮาเลมโดมนะครับที่เคยมีปัญหากันจริงเพราะถ้าเปรียบจาก location และเทียบกับ location แล้วเนี่ย อัพมาจากสถานที่เดียวกัน
อืม
นะครับ
ยังไงคะ
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วปะอีกข่าวดีกว่า
เออ เนาะมันก็เป็นเรื่องเก่านานมาแล้วว่าก็ช่างเขาเถอะก็ตามที่ได้ยินนั่นแหละค่ะ <chuckles>
<laughs>